ดินถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการทำการเพาะปลูก การตรวจสภาพดินจึงมีความสำคัญ มันจะทำให้เรารู้ว่าดินของเรามีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่ ทุกวันนี้เทคโนโลยีในการตรวจสภาพดินอาจจะมีหลาย ๆ อย่าง แต่วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการตรวจสภาพดินด้วยการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการใช้น้ำดอกอัญชัญเป็นหลัก วิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เราเก็บตัวอย่างดินก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ดิน 3 แปลงด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นดินนา ดินสวนพุทราแล้วก็ดินจากไร่มันสำปะหลัง ให้เราเติมน้ำเปล่าลงไป ให้น้ำท่วมดินขึ้นมาประมาณ 1-2 นิ้ว เราควรที่จะคนแล้วก็ทำให้ดินเนี่ยละลาย ให้เราทำการแช่ไว้ประมาณ 30 นาที ค่อยนำมาทดสอบในระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมน้ำดอกอัญชัญกัน เราจะใช้ดอกอัญชัญประมาณ 20 ดอก กับน้ำร้อน 400 ซีซี โดยที่เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที หลังจากที่เราทำการแช่ดอกอัญชัญเป็นเวลา 10 นาทีแล้วนะครับ ตัวน้ำดอกอัญชัญก็จะได้เป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้เราจะแบ่งเป็น4แก้วนะครับ ปริมาณเราก็จะใช้ประมาณ 100 ซีซี ตัวอย่างแรกนะครับ เราจะทดสอบกับน้ำมะนาวก่อน ต่อไปเราจะทดสอบกับดินที่นำมาจากไร่มันสำปะหลัง เราจะเติมน้ำที่แช่กับดินจากไร่มันสำปะหลังเนี่ยประมาณ 2 ช้อนก่อน ต่อไปเราจะทำการทดสอบกับดินนา สุดท้ายก็จะเป็นดินในสวนพุทราที่เราเตรียมมา ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำดอกอัญชัญที่เราไม่ได้เติมอะไรลงไปเลย ก็คือลองเปรียบเทียบดู ถ้าเกิดมีสภาพที่ใกล้เคียงกับน้ำดอกอัญชัญที่ยังไม่ได้เติมอะไรเนี่ยแสดงว่าดินมีสภาพดีอยู่ หลังจากที่เราตรวจสอบสภาพดินแล้วนะครับ มันจะทำให้เรารู้ว่าเราควรที่จะแก้ปัญหายังไง ถ้าเราสามารถที่จะแก้ในเรื่องของความเป็นกรดของดินได้ ขณะที่ดินกำลังจะเริ่มเปลี่ยนสภาพ ตัวนั้นจะทำให้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน มันจะทำให้ผลผลิตของเราเพิ่มขึ้น ดูแลได้ง่ายขึ้น พวกโรคและแมลงจะไม่รบกวน หลังจากที่เรานำไปทดสอบดูแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการตรวจสภาพดินด้วยน้ำดอกอัญชัญนะครับดินถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการทำการเพาะปลูก ไม่ว่าจะปลูกพืชชนิดไหนก็ตามนะครับถ้าเกิดดินมีสภาพที่ไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชมันจะทำให้พืชของเราเนี่ยโตช้ามีลักษณะที่แคระแกน มีโรคและแมลงรบกวนเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าเราจะใส่ปุ๋ยยี่ห้อดีขนาดไหนราคาแพงขนาดไหนก็ทำให้พืชเจริญเติบโตไม่ได้ เนื่องมาจากว่าพืชไม่สามารถที่จะนำปุ๋ยไปใช้ได้ ดังนั้นแล้วสภาพดินที่เหมาะสมมันจะทำให้เราเนี่ยทำการเพาะปลูกได้ง่ายขึ้นการตรวจสภาพดินจึงมีความสำคัญ มันจะทำให้เรารู้ว่าดินของเรามีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่ และมันจะทำให้เรารู้ว่าเราควรที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขยังไงต่อไป ทุกวันนี้เทคโนโลยีในการตรวจสภาพดินอาจจะมีหลาย ๆ อย่าง แต่วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการตรวจสภาพดินด้วยการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยการใช้น้ำดอกอัญชัญเป็นหลักนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือเราจะเตรียมดอกอัญชัญ วันนี้เราจะใช้ประมาณ 20 ดอก นอกจากนั้นแล้วก็จะมีน้ำร้อน 400 ซีซีเพื่อที่จะนำมาแช่ดอกอัญชัญทำให้ดอกอัญชัญเนี่ยเปลี่ยนสีของน้ำ นอกจากนั้นก็จะมีน้ำเปล่า มีมะนาวนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเก็บตัวอย่างดินก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ดิน 3 แปลงด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นดินนา ดินสวนพุทราแล้วก็ดินจากไร่มันสำปะหลังนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาเก็บตัวอย่างดินเพื่อไปตรวจสภาพนะครับว่ามีความเป็นกรดเป็นด่างมากแค่ไหน ตัวนี้จะเป็นสวนพุทราสวนพุทราเนี่ยปลูกมาหลายปีโดนทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมี เทคนิคการเก็บตัวอย่างดินนะครับขั้นตอนแรกให้เราถากวัชพืชออกไปก่อน แล้วก็ขุดลงไปประมาณ1ฝ่ามือ แล้วค่อยเก็บตัวอย่างดินที่เราจะเก็บไปตรวจก็คือดินส่วนนี้ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาใส่นะครับแล้วก็เขียนรายชื่อกำกับด้วย ไม่ต้องเอาเยอะนะครับแค่ประมาณ1กำมือก็พอตัวอย่างต่อไปนะครับตัวนี้เป็นแปลงที่เราปลูกมันสำปะหลังนะครับโดยปกติแล้วนะครับไร่มันสำปะหลังเนี่ยเราจะใส่เฉพาะปุ๋ยเคมีปีละ2ครั้งแล้วก็มันก็จะโดนทั้งพวกยาฆ่าหญ้าด้วยตัวนี้เราก็เลยจะเก็บตัวอย่างไปตรวจลักษณะการเก็บก็เหมือนกันกับสวนพุทราถากวัชพืชออกก่อนแล้วก็ขุดลงไปให้ลึกนิดนึงประมาณ1ฝ่ามือแล้วก็เก็บเอาตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่เราใช้ก็ประมาณ1กำมือเช่นเดียวกันตัวนี้เป็นไร่มันตัวอย่างดินอีกหนึ่งตัวอย่างที่เราจะเก็บไปทดสอบในวันนี้นะครับเราก็จะมาเก็บเอาดินนาที่เราทำการปลูกข้าวทุกปีดินนาเนี่ยถือว่าเป็นดินที่น่าจะมีความสมบูรณ์มากที่สุดเพราะว่าดินนาเนี่ยมันจะโดนทั้งน้ำมีอินทรีย์วัตถุก็คือตอซังข้าวทีนี้เราอยากรู้ว่าการย่อยสลายของตอซังข้าวเนี่ยมันจะทำให้สภาพดินของเราเปลี่ยนไปไหมเราก็เลยจะมาเก็บเอาดินนาซึ่งวิธีการเก็บก็คล้ายๆกันเอาพวกเศษอินทรีย์วัตถุพวกวัชพืชออกให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยถากไปถากด้านหน้าออกนิดนึงแล้วก็ขุดลงไปประมาณ1ฝ่ามือแล้วค่อยเก็บเอาเป็นตัวอย่างซึ่งวันนี้เราก็จะเก็บประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นดินนาเมื่อเราได้ตัวอย่างของดินครบแล้วต่อไปเราก็จะไปทำการทดสอบนะครับ หลังจากที่เราเก็บตัวอย่างดินมาแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปให้น้ำท่วมดินขึ้นมาประมาณ 1-2 นิ้วควรจะเป็นน้ำที่เราใช้ทำการเกษตรอยู่เป็นประจำอาจจะเป็นน้ำบ่อน้ำคลองก็ได้ถ้าใครมีน้ำบาดาลที่ใช้ในการทำการเกษตรก็สามารถใช้น้ำบาดาลจากบ่อนั้นก็ได้ หลังจากที่เราเติมน้ำไปแล้วนะครับเราควรที่จะคนแล้วก็ทำให้ดินเนี่ยละลายแล้วก็รอตกตะกอนนิดนึงให้เราทำการแช่ไว้ประมาณ30นาทีค่อยนำมาทดสอบในระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมน้ำดอกอัญชัญกันในการเตรียมน้ำดอกอัญชัญนะครับเราจะใช้ดอกอัญชัญประมาณ20ดอกกับน้ำร้อน400ซีซีคุณสมบัติของดอกอัญชัญนะครับก็คือมันจะให้น้ำที่มันเป็นสีน้ำเงินสีม่วงมันจะทำปฏิกิริยากับความเป็นกรดของดินได้ใส่ดอกอัญชัญเสร็จเราก็จะเติมน้ำซึ่งเราจะเติมน้ำร้อนลงไปประมาณ400ซีซีนะครับกับดอกอัญชัญประมาณ20ดอกโดยที่เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีหลังจากที่เราทำการแช่ดอกอัญชัญเป็นเวลา10นาทีแล้วนะครับตัวน้ำดอกอัญชัญก็จะได้เป็นสีน้ำเงินทีนี้เราก็จะมาแบ่งใส่แก้วเพื่อทำการทดสอบต่อสภาพดินที่เราเตรียมมาตัวนี้เราจะแบ่งเป็น4แก้วนะครับก็คือตัวอย่างดินที่เราสุ่มมา3ตัวอย่างนะครับแล้วก็รวมอีกชนิดหนึ่งก็คือเราจะทดสอบให้ดูว่าเมื่อเราทดสอบกับน้ำมะนาวเขาจะเปลี่ยนสภาพเป็นยังไงบ้างปริมาณเราก็จะใช้ประมาณ100ซีซีหลังจากที่เราเตรียมน้ำดอกอัญชัญเรียบร้อยแล้วนะครับตัวอย่างแรกนะครับเราจะทดสอบกับน้ำมะนาวก่อนลองมาดูนะครับว่ามันจะเปลี่ยนสีเป็นยังไงบ้างคือน้ำมะนาวเนี่ยมันมีความเป็นกรดค่อนข้างที่จะมากมันจะทำให้น้ำดอกอัญชันเนี่ยเปลี่ยนสีได้อย่างรวดเร็วก็คือตัวนี้ออกเป็นสีม่วงสีชมพูซึ่งถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันกับน้ำดอกอัญชันก็คือมันจะเปลี่ยนสีเป็นอย่างมากต่อไปเราจะทดสอบกับดินที่นำมาจากไร่มันสำปะหลังตัวนี้เราแช่ไว้เป็นเวลา30นาทีแล้วในการทดสอบนะครับในครั้งแรกเนี่ยเราจะเติมน้ำที่แช่กับดินจากไร่มันสำปะหลังเนี่ยประมาณ2ช้อนก่อน หลังจากที่เราเติมลงไปแล้วจะสังเกตเห็นได้ว่าสีจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงก็คือตัวนี้เริ่มที่จะมาทางสีม่วงแล้วแสดงว่าตัวนี้มีสภาพความเป็นกรดค่อนข้างที่จะสูงถ้าอยากดูให้แน่ชัดเราเติมลงไปอีกประมาณ2ช้อนนี่นะครับการเปรียบเทียบกันตัวนี้เป็นดินจากไร่มันสำปะหลังจะอยู่ด้านซ้ายของกล้องส่วนด้านขวานะครับจะเป็นน้ำดอกอัญชัญที่เรายังไม่ได้เติมนะครับต่อไปเราจะทำการทดสอบกับดินนาขั้นตอนเริ่มต้นเราก็จะใส่2ช้อนก่อนตัวนี้เราสังเกตว่ามันจะทำให้น้ำดอกอัญชัญเนี่ยสีมันเริ่มใสขึ้นก็คือมันจะไม่เป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมแล้วแสดงว่ามันมีความเป็นกรดเราลองทดสอบอีกนะครับเติมลงไปอีกประมาณ2ช้อนในการทดสอบนะครับเราควรเติมไม่เกิน6ช้อนนะครับทีนี้มาดูสภาพของดินนาเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำที่ยังไม่ได้เติมสภาพของดินนาเนี่ยมันจะออกเป็นสีฟ้าเลยตัวนี้แสดงว่ามีความเป็นกรดสูงใน3ตัวอย่างที่เราทำการทดลองมานะครับตัวนี้เป็นน้ำมะนาวค่อนข้างที่จะเข้มข้นก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีชมพูหรือสีม่วงนะครับม่วงชมพูแล้วก็ดินที่ได้จากแปลงปลูกมันสำปะหลังจะมาเป็นสีน้ำเงินหรือสีน้ำเงินเทาๆดินนาเนี่ยเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเลยนะครับใกล้จะเป็นสีม่วงแล้วแสดงว่าความเป็นกรดของดินแต่ละแปลงนะครับมันจะไม่เท่ากันสุดท้ายก็จะเป็นดินในสวนพุทราที่เราเตรียมมาตัวนี้เราก็จะเติม2ช้อนก่อนนี่นะครับหลังจากที่เราเติมไปดินในสวนพุทราสภาพแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยตัวนี้แสดงว่ามีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชเป็นอย่างมากเราจะดูความเข้มข้นอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเราจะเติมอีก2ช้อนหลังจากที่เราเติมไปแล้วตัวนี้เป็นดินจากสวนพุทรานะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าสภาพของสีของน้ำดอกอัญชัญเนี่ยยังมีสีเข้มอยู่แสดงว่ามีสภาพค่อนข้างที่จะเป็นกลางเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชหลังจากที่เราทำการทดสอบไปแล้วนะครับเราจะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าสภาพความเป็นกรดของดินเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนสีของน้ำดอกอัญชัญได้นะครับถ้าเกิดมีความเป็นกรดค่อนข้างที่สูงเป็นกรดที่เข้มข้นมันจะทำให้น้ำดอกอัญชัญเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีม่วงสีม่วงแดงอย่างตัวนี้เป็นน้ำดอกอัญชัญผสมกับน้ำมะนาวนะครับความเป็นกรดค่อนข้างที่จะมากตัวนี้เป็นดินจากไร่มันสำปะหลังจะเป็นสีฟ้าแต่ยังมีสภาพความเป็นสีเดิมอยู่แสดงว่ามีความเป็นกรดแต่ค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับพืชสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีดินนาเนี่ยออกสีฟ้าชัดเจนตัวนี้แสดงว่ามีความเป็นกรดค่อนข้างที่จะสูงไปแล้วเราควรที่จะมีลักษณะของการปรับสภาพดินสุดท้ายเป็นดินในสวนนะครับดินในสวนพุทราการทำสวนพุทราหรือการปลูกไม้ยืนต้นมันจะทำให้สีของดินเนี่ยมีสภาพที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับก็คือความเป็นกรดเป็นด่างมันจะเป็นลักษณะเป็นกลางจะทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีสามารถหาอาหารได้ดีถ้าเกิดเป็นไม้ยืนต้นเนี่ยมันจะทำให้ดินของเราไม่มีสภาพที่ถูกทำลายมากจนเกินไปส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำดอกอัญชัญที่เราไม่ได้เติมอะไรลงไปเลยก็คือลองเปรียบเทียบดูถ้าเกิดมีสภาพที่ใกล้เคียงกับน้ำดอกอัญชัญที่ยังไม่ได้เติมอะไรเนี่ยแสดงว่าดินมีสภาพดีอยู่ตัวนี้เป็นดินจากสวนพุทรานะครับความแตกต่างก็ค่อนข้างที่จะน้อยส่วนตัวนี้เป็นดินนานะครับนาเนี่ยเราทำการเพาะปลูกไปเรื่อยๆมันก็จะมีสีลักษณะค่อนข้างที่จะจางกว่าตัวนี้เริ่มเป็นกรดแล้วควรจะมีการปรับปรุงอย่างเร่งด่วนส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นดินจากแปลงมันสำปะหลังนะครับสีค่อนข้างที่จะใกล้เคียงถือว่าใช้ได้ส่วนตัวนี้นะครับเราเติมน้ำมะนาวลงไปมันจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนหลังจากที่เราตรวจสอบสภาพดินแล้วนะครับมันจะทำให้เรารู้ว่าเราควรที่จะแก้ปัญหายังไงอย่างดินในนาสภาพความเป็นกรดเนี่ยค่อนข้างที่จะมากแล้วนะครับเราควรที่จะมีการเติมอินทรีย์วัตถุปุ๋ยคอกหรือ จะเป็นการใช้ปูนขาวปูนโดโลไมต์ก็ได้ ถ้าเกิดเป็นอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันจะทำได้ง่ายกว่าเราสามารถหาได้ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อ ถ้าเราสามารถที่จะแก้ในเรื่องของความเป็นกรดของดินได้ขณะที่ดินกำลังจะเริ่มเปลี่ยนสภาพ ตัวนั้นจะทำให้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน ก่อนที่จะทำการเพาะปลูกเนี่ยเราควรตรวจสอบสภาพดินให้ชัดเจน ให้เรารู้ก่อนว่าสาเหตุที่พืชของเราที่ปลูกลงไป ไม่ว่าจะเป็นพวกนาข้าวทำไมเราได้ผลผลิตน้อยเนี่ยตัวนี้ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งเราควรที่จะมีการตรวจสอบสภาพดินก่อน ซึ่งหลังจากที่เราฟื้นฟูไปแล้วนะครับมันจะทำให้ผลผลิตที่เราจะได้รับจากการที่เราปลูกข้าว มันจะทำให้ผลผลิตของเราเพิ่มขึ้น ดูแลได้ง่ายขึ้น พวกโรคและแมลงจะไม่รบกวนนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับในการตรวจสภาพดิน ตรวจสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดิน มีความจำเป็นเป็นอย่างมากสำหรับคนที่ทำการเพาะปลูก ถ้าเกิดสภาพดินที่ไม่เหมาะสม ปุ๋ยที่เราให้กับพืช พืชไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ โดยปกติแล้วนะครับ การตรวจสภาพความเป็นกรดของดินเนี่ยเราจะใช้เป็นเครื่องมือ ถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องมือเราก็ไม่จำเป็น เราสามารถที่จะใช้น้ำดอกอัญชันมาทดสอบได้ เป็นวิธีที่สามารถที่จะทำได้ง่าย แล้วก็เห็นผลอย่างชัดเจน วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เราก็สามารถที่จะหาได้ง่ายนะครับ โดยเฉพาะดอกอัญชันเนี่ยมันมีอยู่ในสวนอยู่แล้วสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาเทคนิคการทดสอบสภาพความเป็นกรดของดินเทคนิคนี้ไปทดลองใช้ในสวนของท่านในแปลงนาของท่านดูได้นะครับ หลังจากที่เรานำไปทดสอบดูแล้วได้ผลดีครับ